สวัสดีค่ะ นู๋นุ้ยฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมาดูรถ Next Gen Wildtrak พร้อมแต่งหล่อคันนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น Next Gen Wildtrak ขับ สอง นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เป็นเกียร์ หก สปีด คันนี้นะคะ สีดำได้ทำการแต่งหล่ออะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ มาดูกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าหล่อๆเลยจะเป็นกระจังหน้าทรง Raptor วี หก มีตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี Ford เป็นสีดำ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ให้ สาม จุดนะคะ ดูหล่อเลยนะคะ และด้านบนแบบนี้จะเสริมความหล่อด้วยสกู๊ปทรงฟิตเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดเฉดดำด้านด้านในเป็นรูปม้ามัสแตงโดดเด่นเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าจะใส่ครอบไฟหน้าสีดำด้านเพิ่มความสปอร์ตให้กับด้านหน้าของรถด้วยนะคะ และที่โดดเด่นเลยนะคะคันนี้นะคะใส่เป็นชุด Wild มาให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นกันชนด้านหน้าครอบสีดำแบบนี้นะคะ ครอบไปกับตัวไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ในส่วนของตัวคางนะคะเขาก็จะทำเป็นสีดำมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคำว่า Wild ตัวใหญ่ๆ ให้แบบนี้เลยนะคะ โดดเด่นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ด้านข้างแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ สีดำด้านนะคะ จะเป็นในงานเซ็ตเดียวกับชุด Wild เลยนะคะ รับกับรถเลยนะคะ เท่มากๆเลย แล้วก็ลงมาในส่วนตัวช่วงล่างหล่อๆเลยนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ออฟลบสิบแปด ตัวนี้จะเป็นยางของ Sumax นะคะ ซีรีส์อยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็คันนี้ช่วงล่างยกศอกมาให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนี่แหละค่ะ สีแดงแบบนี้นะคะ จะใส่ปีกนกปรับองศานะคะ เป็นของโยงด้วยนะคะ จะช่วยในเรื่องของการตัดปัญหาการกินหน้ายางได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ครอบต่างๆติดให้แล้วนะคะเบ้ากระประตูสีดำด้านนะคะ กันสาดติดมาแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนแบบนี้ราวหลังคานะคะทำสีดำให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เท่เลยนะคะ เรียกว่าคันนี้นะคะ แต่งสไตล์โทนดำทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างแบบนี้นะคะ จะเสริมนะคะด้วยสติกเกอร์นะคะ แบบนี้ให้ด้วยนะคะ เรียกว่าแต่งมาเรียบหรูแต่ดูดีเลยนะคะ แล้วก็มาด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ จะใส่เป็นตัว roll bar แขนยาวของ Hamer ด้วยนะคะ เป็นรุ่น Night Fury ด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกให้เลยค่ะ แล้วก็ด้านท้ายรถกันต่อเลยนะคะ ด้านท้ายแบบนี้จะเสริมความหล่อนะคะ ด้วยการใส่ครอบไฟท้ายสีดำด้านเพิ่มความสปอร์ตให้กับด้านหลังของรถด้วยนะคะ เรียกว่าคันนี้นะคะ แต่งมาหล่อและเท่มากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะอยากได้รถหล่อๆแบบคันนี้ไปเลยนะคะ สามารถติดต่อทักนุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก ห้า ห้า หก นะคะ หรือว่าจะทักมาที่เพจก็ได้นะคะ เพจ Ford Pro สุดแรง by นู๋นุ้ยนะคะ บอกเลยนะคะ มาที่นี่แต่งครบจบแน่นอนค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนุ้ยด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆ ชุดแต่งเท่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวนุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ